รีวิวหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดสีสวยมากครับ Monster Air Max เค เอ็กซ์ ที ยี่สิบ ครับ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นหูฟัง gaming ด้วยนะครับ มีระบบ Low Latency วู้
ห้าห้าห้า Infinity
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับรีวิวหูฟังตัวใหม่ล่าสุดมาอีกแล้วครับยอดนี้ผมเคยรีวิวไปอยู่ สองสาม ตัวนะครับถือว่าเป็นตัวที่ราคาดีมากๆแถมสเปคก็ให้มาเกินราคาครับแน่นอนครับนี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดครับ X M A เค เอ็กซ์ ที ยี่สิบ นะครับไม่มีอะไรมากครับเรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะครับนี่สัมผัสแรกเลยนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งได้มายังไม่ได้เห็นสินค้าเหมือนกันนะครับยังไม่รู้เลยว่าหน้าตาเขาเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันเลยนะครับนี่ครับโอ้อย่างเท่เลยยิ่งทำมาใหม่ยิ่งแพ็กเกจดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมว่าอ่าดูที่ตัวหูฟังกันก่อนเลยนะครับส่วนตัวผมชอบนะตั้งแต่สีอะสีดูแบบดูเฟี้ยวดูแปลกประหลาดกว่าเพื่อนดีนะครับมันดูไม่เหมือนใครดีนะอ่าอ๋อนี่ติดสติ๊กเกอร์มาอย่างดีเลยนะครับต้องแกะออกก่อนอึ๊บอ่ะโอ้ขาดเลยทุง <laughs> อ่ะนี่นะครับนี่เท่อะแล้วแบบด้วยความเป็น Monster เราความรู้สึกเหมือนแบบมนุษย์อวกาศอะไรเงี้ยเหมือนแบบหน้ากากมนุษย์อวกาศประมาณนั้นนะครับดูดิเท่มากนี่นี่เลยจุดขายเขาเลยครับอ่าเคยเห็นไหมครับเคสหูฟังที่มีหน้าจอมอนิเตอร์บอกว่าเป็นอะไรยังไงนะครับเนี่ยอยู่ในโหมดไหนอ่าโหมดฟังเพลงเห็นไหมครับอ่าจะโหมดเล่นเกมดูหนังอะไรเงี้ยได้หมดมีปริมาณแบตเตอรี่บอกพร้อมนะครับเห็นไหมครับข้างซ้ายหนึ่งร้อยนี่ถ้ายกออกปุ๊บมันจะดับไปเห็นไหมครับอ่านี่ข้างขวาเห็นไหมแล้วตัวแบตเตอรี่เคสตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับมีบอกทั้งหมดทุกอย่างครับนี่เปิดถ้าปิดปุ๊บดับนี่เท่ครับว้าวเห็นไหมครับนี่คือเท่สุดแล้วที่ผมเคยเจอมาอ่าปกติหูฟังอ่ะมันก็จะคล้ายๆกันหรอกแค่แบบรูปร่างรูปทรงแตกต่างกันแต่ตัวเนี้ยจุดขายเลยอยู่ที่หน้าเคสเขาเนี่ยมีหน้าจอมอนิเตอร์บอกสถานะต่างๆครับสุดยอดผมไม่เคยเจอตัวไหนมาก่อนเลยนี่คือตัวแรกเลยที่เจอเป็นแบบนี้นะครับสุดยอดนะฮู้ฮู้แล้วก็ด้านล่างครับเป็นช่องเก็บสายชาร์จ Type C นะครับส่วนด้านหลังจะเป็นพวกปุ่มรีเซ็ตปุ่มเชื่อมต่ออะไรพวกนี้นะครับกดได้ไหมอ่ากดเพื่อโชว์ดูอะไรอย่างนี้นะครับอ่าอะไรประมาณนี้นะครับอืมอ๋อเหมือนกดด้านหลังก็เนี่ยเลือกโหมดนี่โอ้เลือกโหมดจากนี่เลยนี่คือเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าผมเพิ่งแกะกล่องเหมือนกันเพิ่งเห็นของเหมือนกันนะครับยังไม่ได้ดูคู่มือนี่กดปุ่มด้านหลังนะครับเลือกโหมดตรงนี้ได้เลย Music Mode Game Mode Video Mode นี่อย่างเฟี้ยวอ่าเจ๋ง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 อ่ะดูในกล่องก่อนนะครับว่ามีอะไรมาให้เพิ่มเติมอีกบ้างตัวหูฟังแน่นอนครับก็ต้องมีพวกสายชงสายชาร์จอะไรอย่างนี้นะครับอ่าอุปกรณ์เสริมของเขา อ่ามีคู่มือแล้วก็สายชาร์จนะครับ ตัวจุกเปลี่ยนขนาดอะไรไม่มี เพราะเมื่อกี้ถ้าจะไม่ผิดมันเป็นอ่า in-ear ใช่ไหมเราไม่ใช่ in-ear เป็นแบบ earbud นะครับ อย่างนี้ก็คือแบบใส่เข้าไปในหูจะสบายหูนะครับ แบบนี้เป็น earbud อ่า โอเค นี่ครับ ในหนึ่งกล่องที่ได้มานะครับ ก็มีตัวหูฟังพร้อมเคสนะครับสายชาร์จแล้วก็คู่มือแค่นี้เองครับ คราวนี้มาดูตัวหูฟังของเรานะครับ ตัวนี้จะสังเกตได้ว่าเหมือนเขาทำมา ค่อนข้างตอบโจทย์นะผมว่าเมื่อก่อนนะเราจะงงว่าต้องสัมผัสตรงไหนอะไรยังไงหาไม่เจอนะครับ ตัวนี้เขาทำมาให้ใหม่นะครับ ดูเห็นไหมครับนี่ ตรงส่วนวงกลมเนี่ยคือบริเวณที่สัมผัสครับ จะสัมผัสแล้วก็บอกสถานะต่างๆ ว่ากำลังเชื่อมต่อรอการเชื่อมต่ออะไรพวกนี้นะครับเนี่ยแบบแบบเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยมันจะบอกตรงที่ไฟตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี้เป็นช่องไมโครโฟนนะครับ แล้วก็มีบอกซ้ายขวาหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือในหูก็จะออกสองทางคือคือทางนี้กับทางนี้ออกไปสองทางอย่างนั้นนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้แก้ปัญหาเก่าๆนะครับ หลายๆคนที่แบบเออรุ่นเก่างงแตะตรงไหนสัมผัสตรงไหน แตะที่ก้านนี่หรอ แตะที่ตรงนี้หรอ เพราะว่าหูฟังมันมีหลายแบบ บางรุ่นแตะที่ปลายก้าน บางรุ่นแตะที่ด้านบน บางรุ่นแตะตรงไหนเนี่ย แล้วแต่ครับ อันนี้เขาทำเป็นวงกลมรู้เลย แต่ตรงนี้นะ ไม่พลาดแน่นอนนะครับ เอามือจับดูรู้เป็น มันจะมีรู้สึกเป็นหลุมๆ เป็นสัมผัสได้นะครับว่าปุ๊บแตะตรงนี้นะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ชื่อชัดเจนครับ Monster ครับ อืม ส่วนตัวผมนะประทับใจทั้งหูฟังและเคสเลยนะครับผมรู้สึกว่าเขาทำมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ แก้ปัญหาเก่าๆตอบโจทย์ใหม่ๆได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ Monster Airma เอ็กซ์ เค ที ยี่สิบ ตัวนี้เป็น bluetooth เวอร์ชั่นใหม่สดๆ ดิ้งๆ ห้าจุดสี่ ครับ driver ขนาดใหญ่ถึง สิบสามมิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับแบตเตอรี่หูฟังอยู่ที่ สามสิบ มิลลิแอมป์และตัวเคสอยู่ที่ สามร้อย มิลลิแอมป์ครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง สิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ ถ้าเกิดรวมเคสชาร์จด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดตัวหูฟังเปล่าๆก็ได้อยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ และตัวนี้เขาบอกว่าชาร์จเร็วด้วยครับ ใช้เวลาชาร์จประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้น หมายถึงว่าจากแบตศูนย์ถึงร้อยนะครับ ที่สำคัญก็คือมีระบบ low latency สำหรับเล่นเกมนั่นเองครับ delay ต่ำมากเล่นเกมไม่พลาดทุกสถานการณ์ครับ มาลองเชื่อมต่อกันดูเลยนะครับอ่ามาเดี๋ยวผมลองใส่เข้าไปดูก่อนไม่แน่ใจนะว่าตัวนี้มันวิธีการทำงานของเขาต้องใส่ต้องเปิดอะไรยังไงนะครับ อาจจะต้องเปิดเคสตรงนี้มาปุ๊บลองดูก่อนนะ ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับอ่า เปิดเคสอย่างนี้เชื่อมต่อได้เลยไหมอ๋อใช่เลยครับเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ในเค สิบสอง อ๋ออันนี้ขึ้นเลยครับ Monster Airma เอ็กซ์ เค ที ยี่สิบ ครับ สังเกตที่หน้าจอครับ เมื่อเชื่อมต่อนะครับเพิ่งมาดูตรงนี้ ที่ปุ่มทางซ้ายนี้ครับนั่นคือปุ่มที่บอกว่าเชื่อมต่อแล้วหรือเปล่านี่ผมกด pair ก่อนครับปุ๊บอ่า เมื่อเชื่อมต่อปุ๊บเห็นไหมครับ ขยับปุ๊บตอนนี้คือเชื่อมต่อแล้วครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ นี่เชื่อมต่อในเคสนี้เลยไม่ต้องถอดออกมาก็ได้นะครับ ทีนี้ก็หยกมาใช้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเลือกโหมดตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับอาจจะฟังเพลงอ่านเล่นเกม ดูหนังเลือกโหมดตรงนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับอ่า อย่าหรือจากคู่มือนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้เลือกอ่าโหมด เอาใหม่เอาใหม่นะครับ action หรือจากคู่มือนี้นะครับถ้าเราไม่ได้เลือกโหมดที่ตรงเคสก่อนนะครับก็สามารถเลือกที่หูฟังได้ครับให้กดตรงที่แผงสัมผัสตรงนั้นนะครับค้างไว้ประมาณสองวินาทีครับจะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับก็สามโหมดเหมือนกันครับ game mode video mode แล้วก็ music mode นะครับจะวนๆไปนะครับกดค้างที่ตัวหูฟังค้างไว้นะครับที่เหลือก็ปกติครับเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงอะไรอย่างเงี้ยรับสายโทรศัพท์อะไรธรรมดาเหมือนธรรมดาทั่วไปเลยนะครับไม่ต้องอธิบายอะไรมากเนาะอ่ามาเดี๋ยวเรามาทดลองใช้ฟังจริงกันดูครับดูนะว่าเสียงเขาเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับมาครับมาลองใส่กันดูนะครับนี่อ่าซ้ายขวามีบอกชัดเจนแต่ใส่ไม่ผิดนะครับกึ๊บนี่อยู่ในหูจะเป็นแบบนี้เลยนะครับคือมันมีหลายสีนะผมลืมบอกไปถ้าเพื่อนๆไม่ชอบสีนี้ชอบสีอื่นก็ได้ผมรู้สึกว่าอ่ามันเป็นสีที่แปลกประหลาดดีถ้าเป็นสีขาวสีดำมันเหมือนทั่วๆไปสีเนี่ยเหมือนเป็นสีที่มัน พิเศษกว่าสีปกติผมเลยเอ้ยจัดมานะครับเป็นสีเขียวแบบนี้ก็เท่นะครับทั้งหูและเคสจะเป็นสีเดียวกันนะครับเมื่ออยู่ในหูนะครับอ่าดูกันใกล้ๆครับจะเป็นประมาณนี้ เอ๊ นี่แหละผลที่ผมเลือกสีเขียวครับให้มันดูแบบฟุบตัดฟุบเฟี้ยบแปลกขึ้นมานะครับใส่ไปไหนคนก็มองถ้าปกติคนเห็นใส่หูฟังขาวดำปกติครับตัวนี้ครับสีเขียวอย่างเท่เท่จริงนี่ ไอ้ข้างอีกข้างอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราลองฟังเพลงกันสักเพลงหนึ่งแล้วก่อนนะครับเอา Beautiful Thing แล้วกันนะครับกำลังดังเลยของ Benson Boone นะครับมาลองดูครับ เฮ้ย ว้าวเฮ้ยไม่ธรรมดาครับ เฮ้ย I need you oh God อืมอ่ะโอเคถ้าที่ผมลองฟังดูนะครับคือจะเรียกว่ามันมันจะไม่ได้มีจุดเด่นมากขนาดนั้นอย่างเช่นเรื่องของอ่าเบสหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นเบสตังแบบหนักขนาดนั้นเป็นเบสที่พอดีพอดีผมว่ามันก็ตอบโจทย์คนที่ไม่ได้ชอบเบสหนักนะครับเดี๋ยววันนี้ผมดูก่อนนะผมเป็นอยู่ในโหมดไหนอยู่เออก็ music mode ถูกแล้วนะครับคือตัวเนี้ยเวลาเราแตะปุ๊บนะครับไม่มีเสียงจิ๊ดหนึ่งก่อนให้รู้ว่าแตะโดนแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆแตะแล้วมีเสียงจิ๊ดขึ้นมานั่นแปลว่าแตะไม่โดนจับใหม่อีกทีนะครับเออดีเฮ้ยตัวนี้เขาเหมือนเขาทำแบบ แก้ทุกอย่างที่เคยมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับก็มาเรื่องเสียงของเราครับมันไม่ได้มีจุดเด่นมากเป็นพิเศษเบสไม่ได้ดังหนักมากเสียงกลางไม่ได้พุ่งไปไกลแบบเสียงนักร้องเด่นอะไรอย่างนี้เสียงสูงก็ถือว่าทำได้ดีเพราะว่ามันไม่แหลมบาดหูเกินไปเรียกได้ว่าอยู่ระดับกลางกลางๆทั้งหมดเลยนะครับการที่เป็นเสียงแบบนี้มันดียังไงก็คือฟังได้ทุกแนวหลากหลายแนวอาจจะไม่ตอบโจทย์เฉพาะเจาะจงสำหรับคนที่แบบเอ้ยอยากได้เบสหนักมากๆบางคนอยากชอบฟังอะคูสติกอยากได้เสียงกลางพุ่งๆเสียงร้องเสียงกีตาร์เทพๆอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ขนาดนั้นครับแต่มันครอบคลุมการที่เป็นเสียงกลางๆแบบเนี้ยครอบคลุมฟังได้ทุกแบบทุกแนวครับเรียกได้ว่าแบบถ้าคนชอบแนวเดียวเลยชอบเบสหนักอย่างเดียวอาจจะไม่เหมาะนะครับตัวนี้ ก็เล่นสำหรับคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสมากฟังได้ทุกแนวอะไรอย่างเงี้ยแบบผมเงี้ยฟังได้ทุกแนวจะร็อกจะแบบอะคูสติกจะซึ้งจะช้าจะ อาร์ แอนด์ บี ได้หมดแต่แรปฮิปฮอปได้หมดเลยประมาณนั้นนะครับดีดีดีถือว่าโอเค ถือว่าทำได้ดีกว่าหูฟังตามตลาดที่บางทีอ่าเราเจอแบบไม่มียี่ห้อยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อ่ะร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยแบบนั้นอ่ะบางตัวเสียงแตกบางตัวเสียงพลาบางตัวเหมือนเสียงแบบเล่นอยู่background ข้างหลังเราอะไรแบบเนี้ยตัวนี้ไม่เป็นแบบนั้นนะครับแค่ว่ามันไม่ได้มีส่วนที่เด่นขึ้นมาเป็นพิเศษเช่นเบสหนักหรือว่ากลางพุ่งอะไรแบบนี้กลางๆทั้งหมดเลยครับตัวนี้อ่ะฟังกันนิดนึงประมาณนั้นนะครับในเรื่องของการฟังเพลงครับก็บอกว่าน่าประทับใจไม่ใช่น้อยนะครับกับหูฟัง Monster XKT ยี่สิบ ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกมีหลายสีให้เลือกนะครับหลักๆเลยนะความประทับใจของผมนะครับคือที่ตัวหน้าจอของเขา ผมไม่เคยเจอหูฟังที่มีมอนิเตอร์มีหน้าจอที่คอยบอกสถานะต่างๆ ส่วนมากก็คือบอกแค่ตัว แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่อะไรยังไง ตัวนี้นี่แบบบอกมงบอกโหมด บอกสถานะการเชื่อมต่อบอกแบบ เอ้ย อย่างกับสมาร์ทโฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ บอกทุกอย่างเลยนะครับ แล้วแบบพอปิดปุ๊บก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เปิดปุ๊บก็วิ่งขึ้นแบบเนี้ยมีแบบแอนิเมชันขึ้นแบบเท่ๆแบบนี้เฟี้ยวมากเลยนะครับ นี่หน้ากล่องเขาเป็นแบบนี้นะครับ XKT ยี่สิบ นะครับงั้นถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับ ผมมาลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับ มีหลายสีชอบสีไหนก็จัดไปได้นะครับ ผมเลือกสีที่มันแปลกประหลาดมา จะได้มันไม่ซ้ำกับพวก AirPods พวกอะไรพวกนั้นนะนะอ่าโอเคครับ นี่ก็คือของสุดเฟี้ยวที่ผมมารีวิวในวันนี้ครับหูฟัง Monster XKT ยี่สิบ ครับ เยี่ยม ก็ไว้เป็นเรื่องของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยราคาดีมาก เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังสูงว่าแบบพลังเสียงจะต้องกระหึ่ม แบบเวทีเป็นแบบฮอลเบสหนักตุ้มดำ ไม่ใช่อย่างนั้นครับ เน้นใช้งานทั่ว ๆ ไป แล้วก็ใส่สบาย เพราะว่าไม่ใช่in-ear เป็น earbud แบบว่าแปะเข้าไปในหู แต่ก็ไม่ได้หลวมนะครับ ก็คือแบบ ไม่หลุดก็คืออยู่ติดหูดีนะครับและที่อยู่ที่ขนาดรูปหูคนด้วยบางคนอาจจะหูเล็กอาจจะมีปัญหาได้ ต้องลองดูนะครับนี่คือมันไซส์ขนาดกลางๆพอดีพอดีนะครับนะลองดูได้นะครับสนใจจัดไปได้นะครับ ราคาแบบทุกคนเข้าถึงแน่นอน ลองดูที่ลิงก์สินค้าใต้วิดีโอผมก่อนก็ได้นะครับโอเคครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับฝากไว้เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับเผื่อกำลังมองหาหูฟังที่ราคาไม่แรงอยู่แต่คุณภาพใช้ได้ตัวนี้แนะนำเลยครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ